โอเค โอเค ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวของน้องเมียอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมียเขาไม่ให้ความร่วมมือนะคะเขาไม่ให้หม่ามี้อุ้ม ก็เลยจะต้องเปลี่ยนแผนให้น้องนั่งอยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวหม่ามี้จะปอกถั่วให้น้องนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เราได้ถั่วต้มมานะคะ ทุกคนเราก็เอาไปอบที่กับหม้อลมร้อนเนาะ อบเสร็จแล้วก็ให้มันแห้งนิดนึงอ่ะทุกคนมันจะได้อร่อยอร่อยเนาะเราก็จะมาแกะถั่วนี่มีอาก็ชอบมากเลยเนี่ย นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าดีใจดีใจบูบูเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องชิมนะคะ <laughs> โอเคเมียเมียขอมามินะ ขอมามิ โอเค two hand โอเค thank you thank you โอเค มัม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 โอเคมัมมัมโอเคอ่ะกินแล้วก็กินอย่างอร่อยแหละทุกคนดูเมียหลุดเฟรมไปแล้วมาตรงนี้ มาหาแม่มิใกล้ๆนี่ หาแม่มิใกล้ๆนี่ เอาเม็ดมา yummy หมาน้อยนั่งรอถั่วฮัลโหลยิ้มสวยๆหน่อย ยิ้มสวยๆหน่อย หนูอยากกินถั่ว เมียชอบกินถั่วลูก ไหนไหนไหนคนไหนจะกินถั่วยกมือขึ้นยกมือขึ้น โอ้ยเก่งมากเลยคนสวยของมัมมี่เก่งเก่งเก่งมากๆเลยนะคะ ทุกคน ไหนนะคะ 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 ขออีกทีได้ไหม ขออีกทีได้ไหมคะ ขอสวยๆตั้งใจ ลูกตั้งใจนะคะ โอเค สวยแล้วให้กินได้ อร่อยไหมคะ กินคนเดียวเลยไม่แบ่งหมามี่เลยเหรอฮะอิ่มยัง บอกลา FC ยัง บอกลา FC ยัง บอกลา FC แล้วนะคะ กินถั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องมีอาขอตัวไปอาบน้ำนะคะ ทุกคน ก็ให้กินนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าไม่ให้กินก็จะงอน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 มากเลย แล้วก็ไปแอบอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนฮัลโหลบ๊ายบาย อร่อยเลียปากอายง่วงแล้วค่ะ อร่อยเลียปาก เลียปากยัง เลียปากยังดาดา